บ อะไรนะ พี่อ๋อ DIY กับ รัชนีนะครับ1ทุนนะครับ500 บาท
เราก็มอบนะคะ
แมงเต่าทอง Channel นะครับ100 บาทนะครับ ยายแคทนะครับ1ทุน500 บาทครับ บ่าวนุหลานลุงพล200นะครับ ไผ่บ้านนอกเด้อ200ครับ โอสตอรี่100 บาทนะครับโอ้โหนี่ได้มาอีกหลายทุนแล้วนะครับ <laughs> ใครนะครับ ผู้ช่วย แผน ผู้ช่วยแผนก็ก่อ1ทุน500 บาทนะครับอันนี้ช่องผู้ใหญ่นิ่มนะครับ1ทุน500 บาท ลูกอีสานพาเลาะ100 บาทนะครับ แมงกกอกอีก100 บาทนะครับเข้ามาเลยครับ ช่องอะไรพี่ ลุงแหวนออนทัวร์นะครับ อีก1ทุน500 บาทครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะได้หลายทุนแล้วเดี๋ยวปรึกษากับท่านรองท่านผู้อำนวยการดีกว่าว่าจะแบ่งให้น้องๆยังไงดีเดี๋ยวพี่นับได้เท่าไหร่ละ พี่ติ๋วลพบุรีมีช่องไหม นี่ช่องพี่ติ๋วลพบุรีนะครับอีก1ทุนนะครับ500 บาทโอเคเดี๋ยวนอกจากวันนี้ที่เราจะมาทำบุญกันที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป เลี้ยงอาหารคนชราที่โคราชด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกันอีกนะมากับลุงพลกับทนายตั้มเนี่ยนะครับเราได้ทั้งบุญแล้วก็เที่ยวได้สนุกด้วยนะครับ ลุงพลกล่าวอะไรกับยูทูบเบอร์กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ก็ ขออนุญาตเปิดเนาะ <laughs> ก็ลุงพลเองก็ดีใจครับลุงพลป้าแตนได้มีโอกาสนะครับได้มามอบความสุขให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ก็ขอบคุณทีมยูทูบเบอร์นะครับที่คอยติดตามนะครับแล้วก็ สื่อมวลชนนะครับที่ ได้เข้ามานะครับได้เข้ามาให้การ มอบ ของครั้งนี้นะครับได้กระจายไปทั่วโลกนะครับก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับคณะทีมงานของทนายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนาย ตั้มนะครับแล้วก็ทนายรัชพลนะครับทนาย รณรงค์นะครับแล้วก็พี่อาคมก็มาด้วยใช่ไหมครับวันนี้มาไหมนะครับครับพี่ทนายอาคมนะครับก็เป็นทีมงานของทนายนะครับที่ เขาเรียกว่ามี การช่วยเหลือนะครับทางด้านสังคมดีนะครับก็ลุงพลเองก็ ติดตามผลงานท่านมาตลอดนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า